จ้าจ้าจ้า อยู่ในนี้ได้ไงวะ อยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ จ้าจ้า จ้า ท่านรองครับท่านรองอย่าโปรดอย่าคิดมากไปเลยนะครับ อย่าคิดมากมาหาว่าผมมาแย่งแฟนของลูกชายท่านรองไปเลย อยากให้ท่านรองคิดว่า ฝีมือมันคนละชั้นกัน ต่างหาก
เฮ้ยไม่เป็นไรเรื่องนี้ฉันเข้าใจนี่ดีแล้วไอ้โชคไม่สำนึกตัวว่าถ้ามันริจะจีบรุ่นใหญ่อย่างเชอรี่เนี่ยมือมันคนละชั้นกัน
คนละชั้นจริงๆคนละชั้นจริงๆ
มันคนละเหมือนเครื่องรถไงท่าน
ใช่
1,800
V8 กับ 1,300
โอ้น่าสงสารแล้วงี้เจ้าพาโชคมันไปฉุนอาละวาด
โอ้มันก็ออกตัวแบบกระตุกอะไปฟึดฟัดฟึดฟัดไปตามเรื่องตามราวแต่ช่วยไม่ได้ก็ยายเชอรี่นี่เขาไม่จริงจังกับไอ้พาโชคอยู่แล้วถูกป่ะ
ถูกต้องครับผมและผมก็ไม่เห็นว่าคุณเชอรี่เขาจะชอบพาโชคตรงไหนเลยเขามากลับมาชอบผมอาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์แพรวๆ
โอ้ blow off วาวยาวขนาดนี้
ว่าแต่คุณเชอรี่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณพันสง่า
แม่ถ้าจะให้พูดก็พูดนะ
ช่วงชกช่วงชักเป็นไง
ถึงแม้ว่าเธอจะอายุมากไปสักนิดนึงนะ แต่เธอเป็นสาวใหญ่ที่มี ทรง ที่มีเสน่ห์มาก
ว้า
แล้วหน้าตาเธอคมกริบ
อืม
บวกกับอากัปกิริยาของเธอที่เอาอกเอาใจชายมาดแมนอย่างกับผมเนี่ย
อืม อืม
มันทำให้ผมมีความรู้สึกว่า
อืม
โอ้โหโอ้โหเทอร์โบทำงานเลยเหรอโอ้โห
โอ้ย ขาแข็งแข็งหมดแล้วฟังแล้วอิจฉาเหลือเกิน ทำไมนะท่านลองไม่ส่งเม้งไปแทนคุณพันบ้างนะ
โอ้ย
โอ้ยหน้าตาคนละเกรด
ไอ้เม้ง ไอ้เม้งเอ้ย ถ้าท่านรองเขาส่งแกไปนะเท่ากับส่งแกเนี่ยไปเห่าเครื่องบิน
คุณเลิกรบประทานโทษครับ
ครับ
คุณนี่ดูถูกผมชะมัดเลยเนี่ย
ก็ดีดูถูกดีก็ดูเผ็ด เฮ้ย แล้วคืนนี้ว่าไงเรื่องนัดหมายอ่ะ
เรื่องนี้ ผมไม่เคยพลาดอยู่แล้ว <laughs> ผมไปแน่นอนแต่ว่า
อะไร
คืนนี้คุณเชอรี่เขาบอกว่า เขาจะชวนเพื่อนๆเขามาด้วย
ไปด้วยไปด้วย
พี่หัน เดี๋ยวคนดิ
นี่ไม่ต้องเอามาชิดมาก
นะไปด้วยคนนะ
ได้เราไปด้วยกัน
ผมไปด้วย
เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
เกี่ยวข้าวไง
วันนี้เมียไม่มี วันนี้ฟรีหนึ่งวันเมียไม่มี วันนี้ฟรีหนึ่งวัน ไม่เอาไม่เอาไม่พูดถึงหน้า
พี่คุณพันคนนี้หน้าตาคุ้นๆนะคะ
เหรอครับ
เลยนะยกเว้นอะไรฮะ
เฮ้ย
ครับ
คือเขาบอกว่าหน้าคุณน่ะไปเจอที่ไหนป่ะ
อ๋อ คือ <coughs> ผมหน้าโหลมั้งครับ <laughs> คือหน้าโหลด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมมีฝาแฝดด้วย มีฝาแฝดแล้วฝาแฝดผมเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นอย่างนี้เลยแหละ ก็น่าอาจจะคล้ายๆเขาอาจจะเคยไปซื้อของที่ร้านนี้ครับ <laughs> แต่ว่า <coughs> วันนี้ ไม่ได้พาแฟนไปด้วยเหรอครับ
โอ้ย แฟนที่ไหนกันคะเชอรี่ยังโสดอยู่เลยนะคะ
จริงหรือเปล่า โสดด้วยแล้วก็ สวยด้วยอย่างเงี้ยยังไม่มีแฟนผมว่ามันไม่น่าเชื่อเลยนะ
อยู่กับน้องเขานี่ นี่น้องเขาเนี่ย <coughs> ว่าแต่ว่ายังไม่มีแฟนเนี่ย แล้วเด็กคนนั้นน่ะ เด็กคนนั้นน่ะ
อ๋อพาโชคนั่นเหรอคะ
ครับ
อ๋อเขาเป็นน้องชายของเขานะคะ
อ๋อเหรอครับ
น้องชายร่วมโลกนะคะ
โรคอะไรจ๊ะ โรคอะไรครับไม่ทราบว่า
ถ้าเป็นเพื่อนก็โอเค
โรคจะง่ายหรือเปล่า
เฮ้ยทำไมไม่รับโทรศัพท์นะ
ชนแก้วกันหน่อยแล้ว
ครับผมท่านรอง
แหม ไม่มาน่าเสียดายตายนะ
เสียดายตายนะครับ
เห็นเสียดายแท้เลย
เห็นเลยครับโอ้
เห็นเลยทำไมถ้าไม่มานี่แย่เลยนะครับ
เอ้ปูไต่ตึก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  ตีไต่ตึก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 
รู้จักกันนานยังจ๊ะ อ๋อ
เป็นไรเหรอจ๊ะทำไมทำหน้าเครียดๆจังเลยอ่ะ
น้ำ ไททาลัม
เดี๋ยวเชอรี่มานะคะเชอรี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน
เนี่ย
เข้าห้องน้ำเหรออุ้ยเหมือนเป็นการเชื้อเชิญอะไรหรือเปล่าอยากให้ไปด้วยไหม
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณพานคุณพานรอเชอรี่อยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเชอรี่มาแป๊บเดียวเองค่ะ
เหรอจะ หาใจแล้วจะไปหนัก
นะคะ
ทำไมทาสีชมพูอะ
หรือจะไปเบาล่ะ
เบาสิคะ
เบาแล้วเดี๋ยวคืนนี้หนักๆกันนะ
อุ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะคะ
ทำไม เท้ากับมือคนละสีกันล่ะครับ
นี่ เธอสองคนเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะจ๊ะ
เร็วๆนะ นะ
ไหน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 ไม่มีเล็บเลยโอ้โห เนี่ยทำไมนิ้วเท้าท่านลองใหญ่ใหญ่ใหญ่ไอ้อัว
ทะเลาะไอ้พาโชคโทรมาไอ้พาโชคเดี๋ยว
โง่
ขอผมรับหน่อย
โง่ไอ้เด็กโง่
ฮัลโหล
อภันธ์เหรอครับขอสายเชอรี่หน่อยครับ
เอ้ย เชอรี่เขาไม่อยู่หรอกมีอะไรฝากบอกไว้ไหมฝากบอกได้นะ
อยู่
อะไรนะ
แล้ว อภันธ์กับที่อยู่ไหนเนี่ย
อ้าวก็ คือว่าอยู่ในที่ที่เด็กๆเขาไม่สมควรจะอยู่นะโอ้ยนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วฮะพาโชคนี่ เดินลงไปข้างล่างนะ เปิดตู้เย็นมานมมันอยู่ในตู้เย็นน่ะ เอาขึ้นไปบนเตียงแล้วเอาไปดูดก่อนนอนด้วยจะได้นอนหลับฝันดีนะไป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 นอนซะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนไออ่อนหัดเอ้ย
มันไม่ได้เชื้อพ่อมันเลยสักนิดเดียว
ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ยอะไรวะ เอาไงดีเนี่ย รู้ละ
ฮัลโหล
อาจิตเหรอครับโชคนะครับคือโชคมีข่าวจะมาบอกอะครับ
อ่า เรื่องนี้เนี่ยอารู้แล้วละจ้ะพาโชค อาพันธ์เนี่ยนะเขาก็เป็นคนเสน่ห์แรงอย่างนี้ละจ้ะ ใครได้พูดคุยด้วยเนี่ยก็ติดไปหมดนั่นแหละ โอ้ยอาไม่ถือสาหรอกเรื่องนี้ ว่าแต่ว่าพาโชคเนี่ยนะไม่ควรจะมาใส่ใจเรื่องนี้เข้าใจไหมจ๊ะเป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยก็ต้องเอาใจใส่ในการเรียนนะ
ครับครับทราบแล้วครับ โอ้ยอาจิตนี่ก็แปลกคนไม่สนใจแฟนตัวเองเลยหรือไง ไงดีเนี่ยให้พ่อไล่อภันออกเลยดีไหมเนี่ย โอ๊ย
นี่มันอะไรกันจ๊ะพาโชค
แต่งงานกับผมนะครับ
นี่เธอตัวร้อนหรือเปล่าจ๊ะเด็กน้อย
ผมพูดจริงๆนะครับ
เด็กเอ้ยเด็กน้อย
แต่ ผมโตแล้วนะครับผมไม่ใช่เด็กแล้วนะครับ
ถ้าเธอโตแล้ว เธอจะขอฉันแต่งงานเหรอ พาโชค
แต่ผมจริงใจนะครับ
เธอจริงใจหรือว่าอยากจะเอาชนะคุณพันกันแน่
เป็นไรไปลูกพาโชค หืม
แม่
ไม่อ่ะ
แม่ครับ เชอรี่เขาไม่สนผมแล้วครับ
โถลูกโอ้ ใจเย็นๆนะลูกนะอย่าเพิ่งเศร้านะ เรื่องมันเป็นยังไงมายังไงอะเล่าให้แม่ฟังหน่อยสิหืม
ผมชอบคุณจริงๆนะครับ
ถ้าเธอแต่งงานกับฉันแล้วเธอจะหาเลี้ยงฉันได้ยังไงจ๊ะ
ผมจะหางานทำครับ
หางานทำจะได้เงินเดือนสักเท่าไหร่กันจ๊ะ แล้วพอที่จะหาเงินมาซื้อกำไลเส้นนี้ฉันได้หรือเปล่าจ๊ะ ความจริงอะนะฉันก็รู้ว่าคุณพันธ์กับเธอเป็นครอบครัวเดียวกัน คุณพันธ์เขาตามจีบฉันเพื่อจะกันเธอออกไปจากฉันยังไงจ๊ะ
คุณรู้แต่คุณก็ยัง
ที่จริงมันก็ดีไปอย่างนะ จะได้รู้ระหว่างความแตกต่างในการคบเด็กและคบผู้ใหญ่ จริงๆอะฉันก็ชอบเธอไม่น้อยนะจ๊ะ แต่เราอะไม่เหมาะสมกันหรอก อย่างดี เราก็เป็นได้แค่ ป้ากับหลาน หรือ คิดอีกอย่างหนึ่ง ก็ น้ากับหลาน <laughs> คิดดูให้ดีนะจ๊ะเด็กน้อยว่าสิ่งสำคัญตอนนี้ของเธอคืออะไร คงไม่ใช่ฉันแน่ๆ
เรื่องทั้งหมดก็เป็นอย่างนี้แหละครับแม่ ผมขอโทษนะครับคุณแม่
อ้าวไม่เป็นไร
ที่ผมทำตัวไม่ดี
จ้ะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะ
คุณแม่อย่าโกรธผมนะครับ
โกรธสิ ก็ ไม่โกรธหรอกแม่ใครจะไปโกรธได้ล่ะลูกคนเราอะนะก็ทำผิดพลาดได้ทั้งนั้นแหละนะแต่ในเมื่อสำนึกตัวแล้วปรับตัวแก้ตัวใหม่เขาก็ให้อภัยนะจ๊ะ
ครับ พี่ชื่นครับ โชคขอโทษนะครับ โชครู้ว่าพี่ชื่นหวังดีแล้วก็เป็นห่วงโชคเสมอ
ยังไงพี่ก็ไม่โกรธเราหรอก เพราะว่าเราก็เป็นพี่น้องกันนะ
ตอนนี้ โชครู้แล้วครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับโชคอ่ะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ พี่ชื่นแล้วก็การเรียน ต่อไปเนี้ยโชคจะตั้งใจเรียนแล้วก็ไม่หมกมุ่นกับความรักแล้วล่ะครับ
ดีมากลูกดีมากๆเลยเจ้าโชค
ผมเรื่องจะบอกคุณแม่แล้วก็พี่ชื่นนะครับ คือเชอรี่เขาบอกว่า
อ๋ออย่าลืมบอกคุณพันธ์คุณกำชัยคุณเลิศลบด้วยนะจ๊ะว่าคืนนี้เจอกัน
พร้อมลุย
ลุยครับผม
เต็มที่
สวัสดีค่ะหนุ่มๆอุ๊ยแต่แล้วจะไปไหนกันเหรอคะแต่งตัวกันซะหล่อเฟี้ยวเลยนะ
ค่ะอุ้ยไม่เท่านั้นนะคะพี่ปัน ได้กลิ่นไหมคะ
น้ำหอมฟุ้งใช่ค่ะ
โอ้โห
ก็ไปปฏิบัติตามหน้าที่ไงพาเชอรี่ไปเที่ยวไง
ใช่ใช่
เพื่อชาติ
เราต้องทำตามแผนไงครับแต่แผนที่เราวางไว้
ยกเลิก เพราะว่าปัญหานั้นเนี่ยได้ถูกแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว
แล้วคืนนี้ล่ะ
ทำไมคะ คืนนี้ทำไมมีปัญหาอะไร
ไม่คืนนี้
อ๋อคืนนี้ก็คืนนี้เราก็ไปทานข้าวกัน6 คนนะครับ ไปทานข้าว
ไปทานข้าวกัน
6 คนไงครับใต้แสงเทียนโรแมนติก3คู่ชู้ชื่นน่ารักจะตาย
ใช่ ไม่ได้กินข้าวมานานแล้วเนอะไปกินกันหน่อยเนอะ
พร้อมตาสักที